อือหือสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ เสียงดังไม่ได้อีกแล้วตอนคืน แต่ก็มาเล่นเกม Medal of Honor Warfighter โคตรดีใจเลยครับ พันสามร้อยเก้าสิบเก้า Limited Edition โอ้ไม่น่าเชื่ออยากจะเล่น multiplayer จังแต่ว่า เราต้องเข้าไปเล่นนี่ก่อนครับผมไม่ได้หรอกครับ Single Player ถึงขนาดนี้แล้วก็ต้อง นี่แหละครับ normal พอ เดี๋ยว Start New Campaign เดี๋ยวดู option ก่อนนะครับ คือผมปรับได้ไม่แรงก็ไม่ต้องบ่นนะครับ <laughs> รู้จักภาพแบบนี้ก็มันก็กากพอควร เอาไว้เมาส์ปรับกลางๆก็พอ Audio Video เอช ดี Mode นี่ off อยู่นะครับ Full Screen โอ้มัน low หมดเลยนะครับ auto คือผมจะรับไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ต้อง High นี่ได้ไหมเล่นลื่นไหม ไม่รู้นะครับ ก็เอาแค่ High ถ้ากระตุกก็จะตัด <laughs> ถ้ากระตุกก็จะคัดทันทีเลย โอเค อือหือเกมน่าสนมากครับ แนะนำให้ซื้อมาเล่น คือเพิ่งได้มาเมื่อ ได้มาตอนเย็นนะผมตอน เวลา เออ ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ได้ประมาณนั้น บ่ายสามประมาณบ่ายสามแล้วครับ แต่ว่า ผมโหลดเสร็จอะ สามทุ่มครึ่ง เออ เนี่ยตอนเนี้ยสามทุ่มสามห้าเนี่ยครับ เพิ่งโหลดเสร็จ เมื่อกี้เนี่ย อือสุดยอด ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวมันโหลดนานนังวะ อ๋อ มันจะเร็วก็เร็วนะครับ ดีดี โห frame rate ตกเหลือสิบสามลำใส่ต้อง high ไม่น่ารอดครับผมนี้ ขอปรับเป็น low เหมือนเดิมนะ แต่ผมว่าภาพสวยนะ เออ ที่เห็นผมเคยเล่นคนเล่นเขาบอกผมปรับ low นะครับ โอ้ภาพแม่งแดงขนาดนั้น ถ้าปรับ high ภาพจะขนาดไหนตัวหนังสือยังสวยเลยนะครับเกมนี้ <laughs> โอ้ข้อดีเกมก็มีเยอะ โอ้เกมคนมันเห่อะ ฮาเชอร์ แปดอาทิตย์ก่อนแปดแปดอาทิตย์ก่อนปะวะ ไม่รู้ครับ อื กระตุกเลยครับผมรู้สึกได้ กระตุกหรือเปล่าครับ ไม่รู้สิฮะ ก็ต้องดู แต่ผมคิดว่าเครื่องผมน่าจะโล เออ เล่นไหวก็พอละ แผ่นแท้มันไม่มันไม่มีปัญหาเลยครับ แผ่นแท้เรารอได้อยู่แล้ว บอก frame rate ตกเหลือสิบสามนะครับ ฉากก็ยังยังลื่นไหล <laughs> ที่แบบสุดยอดจริงๆครับตื่นเต้นมากอะ multiplayer นี่ถ้าคุณ คุณได้สัมผัสมันนะ คือผมยังไม่ได้สัมผัส คือ ลงเสร็จปุ๊บ ถ่ายทันทีทันใด ไม่ต้องไม่ไม่รีรอชักช้าชักว่าวเอ้ยไม่ใช่ โอ้ไม่กระตุกครับอืม ไม่กระตุกปะวะเฮ้ยไม่กระตุกไม่กระตุกเว้ยเออ แต่ถ้า very high นี่ผมว่าไม่น่าไหวนะ
Ready for the extraction.
ไม่กระตุกอ่ะผมว่าไม่กระตุกนะแต่ว่า ขอไปปรับ option เป็น low low ดีกว่าผมว่าไม่ ไม่ work นะ high ไม่ work แต่ไม่กระตุกเมื่อกี้ไม่กระตุกจริงๆ คือผู้ชมอาจจะดูบอกเฮ้ยแม่งกระตุกปะวะ แต่ไม่กระตุกนะครับอืม โอ้โหนี่ลื่นแล้วก็ลื่นกว่าเมื่อกี้เยอะ Battlefield ครับ Battlefield ดีๆนี่เอง แซดหมอกนะครับ
No friendlies here.
เฮ้ยยิงเลยพวก ชื่อ
There's our truck.
headshot ไปครับ
Don't shoot the guard
ไม่เป็นไรครับผมดู spoil เรียบร้อยแล้วแบบนี้ไม่เป็นไรก็ต้องมีดู spoil ตรงมากสินะครับ
I got your six.
โอเคโอเคครับโอเคครับ
Preacher, you haven't got all night.
กดตัว E เพื่อวางระเบิดนะฮะ ตื่นเต้นชิบหาย ก็คือ medium ไม่กระตุกนี่ก็สุดยอดนะครับเพื่อนผม <laughs> ปกติ Battlefield เล่นๆนี่ปรับ low
Smoke.
หมอกหมอก หมอกหมอกเราต้องใช้ปืน ปืนนี้ผมได้ข่าวว่าเกมนี้นี่สามารถขอกระซวยคุยกับ อ๋อขอกระสุน เป็นละเป็นละให้อ๋อนี่ สามสองหนึ่ง เฮ้ยเออโหระเบิดโอ้โห โอ้โหผมพูดดังไม่ได้นะครับแต่ว่าพยายามจะพูดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือหือขอโทษนะครับเกือบ เกือบลืมไปแล้วไหมล่ะ audio ครับเดี๋ยว นึกว่าค้างตกใจ audio เอาแค่ กลางๆก็พอ ที่ผมปรับ low เลยก็จะให้ผู้ชมได้ดูเรื่องแบบนี้นะแต่ <laughs> นี่ก็ไม่กระตุกนะก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่า low เลยจะดีไหม นั่นเนี่ย medium เพราะ low มัน คือ medium มันไม่กระตุกอะแล้วจะปรับ low ทำไมจริงไหมวะแล้วก็คือผมปรับ medium มันถึงเลยคือปรับไอ้นั่นปรับสูงก็ปรับปรับสูงสุดอะถ้าเล่นใน multi เอ้ยถ้าเล่นในซิงเกิลนี่ไม่กระตุกนะครับไอ้เหี้ย โอ้ย เอ้ยเฮ้ยอะไรวะผมกดตัว X ไม่ได้ย่อนะครับโอ้โห ไม่ได้ ทำไมกูเดินซะล่ะ วิ่งสิครับ ไม่กะโอ้ยโอ้ยคนไฟลุกคนไฟลุก headshot ครับทีนี้อือหือสุดยอด ก็มันโอ้ยอย่าวิ่งช้านักสิครับ เรายังวิ่งไม่ได้โอ้ยเข้ารูอยู่ครับอืม โอเคเฮ้ย กดตัว F อ๋อ กด F ฟาดเอาอะไรฟาดไว้นะ ไม่ต้องไปสนมันนะครับ อือหือ เดี๋ยวถ้าอยู่บนเนิน อ๋อ อยู่ตรงนี้จะวิ่งไม่ได้นะครับ กระโดดก็กระโดดได้ แต่วิ่งไม่ได้ อ๋อ นี่กระโดดขึ้นไปแล้ว วิ่งไปอิชู โอ้โห ตรงนี้วิ่งไวทันทีทันใด อือหือ เกมนี้สุดยอด เอ้ย ไอ้เหี้ย กูโดนอะไรยิงวะ นี่อะไรนะ อ๋อ ปืนใหญ่ครับ ปืนใหญ่ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยิง ไอ้เหี้ยปืนใหญ่กูอยู่ไหนวะ เออ ไอ้ควายยิงไงอะโห กากาก แม่งระบบฟิสิกส์ก็ดีแต่ สู้เกมซีรีส์ปืนอารมณ์ก็ไม่ได้ครับผม คอตอครับผม ไอ้สัตว์ ทำไมกูยิงไม่โดนสักทีวะ โอ้โถ อย่าโชว์กากสิครับ เอ้าไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ลูกลูกนี้ไม่โดนให้ต่อยครับผม ไม่โดนกูให้ต่อยเลยสัตว์ เอาไอ้เหี้ย อย่าต่อยผมนะครับ ผมพูดเล่นนะครับ ไอ้เหี้ยมันมันจะคลิปมันจะยาวเว้ย ระบบฟิสิกส์ของมึงเออเนี่ยต้องฟิสิกส์ผมบอกแล้ว โอ้สู้ซีรีส์ปืนอารมณ์คอดตก็ไม่ได้หรอกครับ คอดตไอ้เหี้ยเดี๋ยวแฟนบอยโกรธนะครับ ไม่ได้ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกๆของผมที่ทำแบบจริงจังนะครับ ก็เกมแท้สนับสนุนกันด้วย นะครับ ก็ ก็ไม่ได้บอกว่าต้องไม่มีตังก็ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยบ้านจนก็ต้องซื้อไม่ใช่นะครับ ก็ ก็นะ เกมไหนที่คุณทุนไหวอะไรไหวก็ซื้อไปเถอะครับ นี่ผมก็ไม่ใช่ว่าผมไหวนะ แต่ผม ผมเก็บมาแล้ว เป็นเกมแรกก็เกมเดียวที่ผม ซื้อ ถัดจากนั้นแค่ไม่ถึงเดือนอ่ะ เออ คือวันที่มันออกไม่ถึงเดือน ยังไม่ได้ซื้อเลยซื้อมาเนี่ย ถัดมาเกือบ โอ้ย เกือบครึ่งเดือนได้ ครึ่งปีได้นะ เออ ไม่รู้ครึ่งปี ไม่รู้ถึงเปล่า แต่ คิดว่าน่าใช่ แต่ก็ขอจบ part แรกเพียงเท่านี้นะครับ อืม มันออกมาแล้ว จบเลยดีกว่า สวัสดีครับ